มีชุดที่ 1 แล้วก็ชุดที่2นะครับก็จะเป็นตัวนี้ ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขทีละรูปแบบแบบที่ 1 ก่อนนะครับ เปลี่ยนสีเป็นยังไงแน่นอนครับ หลายคนคงทำไปแล้วใช่ไหม ก็ให้คลิกตรงนี้เลยครับ สีนะแล้วก็เลือกเอาว่าอยากได้สีอะไร กล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนได้นะ เป็นสีอะไรก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่ความชอบสมมติผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับก็อย่างนี้เลย ถ้าไม่สวยแล้วก็ค่อยเปลี่ยนใหม่ปรับเอานะครับ กล่องจดหมายตรงนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนสีเป็นสมมติเป็นสีเขียวนะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ โอเค อะไรอีก แล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ สมมติผมจะเอารูปโปรไฟล์ใหม่นะครับ ก็คือเอารูปของเรามานั่นเองนะครับ ไปที่ insert แล้วก็ picture ครับ โอเค สมมติว่าเรามีรูปภาพหนึ่งรูปภาพนะครับ ก็เลือกมา ได้ละ ทีนี้เราจะทำเป็นวงกลมทำยังไงนะครับ ก็ไปที่ crop นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นวงกลม แต่ตอนนี้สังเกตนะครับ มันยังไม่เป็นวงกลม crop เหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ เลือกเป็น1ต่อ1นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นวงกลมให้เราละ แล้วก็ ปรับภาพตรงนี้นิดนึงครับสมมติว่าภาพนี้โอเคแล้วก็กดออกมา ทีนี้ทำยังไงให้เป็นขอบสีน้ำเงินนะครับ เราจะสังเกตว่ารูปภาพโปรไฟล์เนี่ยจะมีขอบด้านบนถูกไหมครับ ให้เราคลิกขวาครับ เลือกเป็น format picture นะครับ ก็ จากนั้นนะครับ มาที่ตัวถังสีนะครับ แล้วก็เลือกลายก็คือเส้นนั่นเอง เลือกเป็น solid นะครับ solid line เส้นทึบนะครับ แล้วก็เพิ่มขนาดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ขอบมันก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น เอาตามความเหมาะสมนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ที่ 5 นั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงสีครับ เปลี่ยนสีได้นะครับว่า เราจะเอาสีอะไรนะครับ ตัวนี้ผมจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะว่าจะได้เข้ากันกับตัวกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ลากมา โอเค ผมขอลบตัวนี้ออกก่อนนะ โอเค สมมติว่าสวยแล้วนะครับ ได้สัดส่วนละ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนตรงดาวนะครับ ตรงดาวตรงนี้นะ ก็สามารถที่จะ เปลี่ยนสีได้นะครับ ใครชอบสีอะไรก็เปลี่ยน สมมติผมเอาสีเขียวนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลย ก็เสร็จแล้วครับสำหรับ แบบที่1นะครับ ทีนี้เรามาดูแบบที่2ครับตรงแบบที่2ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ก็คือเปลี่ยนแค่ตรงรูปภาพนะก็เหมือนที่เราทำแบบที่1นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการแทรกภาพใช่ไหมครับ แล้วก็ไปที่ insert แล้วก็ แทรกภาพมาเลย เลือกภาพมาใช่ไหม พอแทรกเสร็จก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบได้ ปรับแก้อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ เหมือนกันกับอันที่1นั่นเองนะสมมติว่าเรามีรางวัลเยอะนะครับ เรามีมากกว่า ระดับเขตภาคชาตินะครับ เราก็แค่ว่า copy นะครับ copy ตรงวงกลม Ctrl C นะครับ แล้วก็กด Ctrl V ครั้งหนึ่งครับ ก็จะได้ อีกวงกลมขึ้นมานะครับ มันจะได้เท่ากันนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนเอาไปใส่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับทำได้หมดเลยนะครับ ก็แก้ไขได้ตามสบายนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการแก้ไขไฟล์เอกสารนะครับ เชื่อว่าหลายคนคงทำได้แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ท้ายสุดนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ